ลัคนาราศีกุมประจำเดือนสิงหานะคะ โชว์ขึ้นมาว่าในโดยรวมนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะทำเงินได้ดีมากๆ เป็นเดือนที่เราแสวงหาการทำกำไรทำเงินให้กับตัวเองนะคะทำเงินได้เยอะได้ดีประหนึ่งว่าเราสามารถผลิตเงินเองได้เลยนะคะ ก็ออกมาดีมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้แหมอิจฉาเลยเจอแบบนี้นะคะอืมมาดูเรื่องการเงินเลยละกันถ้าอย่างนั้นอ่ะจริงด้วยนะคะ โชว์ขึ้นมาว่าเดือนนี้การเงินดีนะคะทำมาค้าขึ้นนะคะ การเงินคล่องตัวคล่องมือ รายรับรายจ่ายค่อนข้างที่จะ balance กันนะคะ หรือเป็นในเชิงที่ค่อนข้างที่จะสูงในเรื่องของรายรับด้วยซ้ำนะคะ ขึ้นมาแล้วทำให้มีเกณฑ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จับจ่ายใช้สอยได้แบบว่าหูยแทบจะแบบอูฟูเลยแหละนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยละกันนะคะ มาดูที่เรื่องโชคลาภกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เป็นเงินหลักเนาะ อันนี้โชว์ขึ้นมา โอกาสที่จะมีโชคลาภ มีเงินก้อนนะคะ เข้ามาเนี่ยปีนี้ค่อนข้างที่ อ่าไม่ใช่ สิงหานี้ค่อนข้างที่จะไม่มีเลยนะคะ ถ้าจะมีมันจะมีจากการทำอะไรที่ค่อนข้างเจ็บปวด ต้อง ต้อง ต้องมีการสูญเสียก่อน อาทิเช่น อุบัติเหตุ หรือว่าในเรื่องของ อ่า สุขภาพเข้ารับการรักษาอะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากจะแลกได้เงิน แล้วก็แลกกับสุขภาพของเราหรอก ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นก็โชว์ขึ้นมาว่าในเรื่องของโชคลาภไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะอืม มาดูที่เรื่องของสุขภาพต่อเลยนะคะ เรื่องของสุขภาพโชว์ขึ้นมาในเรื่องของอารมณ์ สภาพจิตใจนะคะ สุขภาพจิต สุขภาพใจช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลย อารมณ์แปรปรวนบ่อยครั้ง ทำให้คนใกล้ตัวงงเลยค่ะ เป็นอะไรเนี่ยนะคะ ทำให้เราเนี่ยอาจจะเป็นโรคไบโพล่าหรือซึมเศร้าได้ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของความคิดจิตใจของเรา มาดูที่เรื่องความรักนะคะ โชว์ขึ้นมาว่ามีเกณฑ์มีปากเสียง มีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักให้ระมัดระวัง ความรักเจอปัญหาหนักจะต้องฟันฝ่าต้อง ผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ อีก เรื่องหนึ่งที่โชว์ขึ้นมา ถ้าอีกแง่หนึ่งก็คือคน คนโสดเนาะ โชว์ขึ้นมาว่า คนที่เรากำลังคบหาดูใจนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่ใช่อาจจะไปด้วยกันไม่รอด อาจจะมีปัญหาอุปสรรคลำบากไปด้วยกันยากนะคะ มีอุปสรรคมาขวางกั้นนะคะ หรือในเรื่องของเกี่ยวกับคนที่โสดแบบสนิทเลย ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเลยจริงๆนะคะ มันมีจะมีจะมีเหมือนจะได้คุยเหมือนจะได้ศึกษา ก็ทำไมเอ้าทำไมมันยากทำไมมันมีปัญหาเหลือเกิน ก็ทำให้ไม่ได้คุยไม่ได้ศึกษากับใครสักทีประมาณนั้น เหมือนกับถูกกลั่นแกล้งอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ให้ประสบผลสำเร็จสมหวังในความรักเลยนะคะ ก็อ่ะไม่เป็นไรรอดูเดือนอื่นแล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้มาต่อที่เรื่องของ ความสุขความสำเร็จความสมหวังทุกประการที่โชว์ขึ้นมานะคะ เรื่องภพสุดท้ายแล้วที่เราจะพูดกัน โชว์มาเป็นไพ่ตัวนี้คืออย่างน้อยๆในเรื่องของการเงินโดดเด่นยังคงเหมือนกันกับตัวไพ่โดยรวมกับไพ่การเงินนะคะ โชว์ขึ้นมาถึงกับว่ามีโอกาสที่จะทำเงินได้จากสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียในการทำสิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะ